สภาครับ
ขึ้นสภา
ชิบหายแล้ว
เห็นโชว์
ทุกคนสวัสดีครับ
นู่นไปนู่นไปนู่นไปนู่น
เชิญได้
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดี
ไนท์เอ็กเรียบร้อยค่ะ
ดีเพื่อนเลิฟเฮ้ยบางอุ้มคุณได้ปะ
เขาเล่นเลยเหรอ
ไม่ไปประชุมดีรออะไรอ่ะ
ตั้งนาน
เอ็กโซดัสมาไหมครับ ที่มาใหม่เมื่อกี้นี่แก๊งอะไรครับ
อ่ะเสียไม่ได้ครับเสียไม่ได้
อะไรนะครับ
เสียเสียไม่ได้ครับ
เสียไม่ได้นะครับ
รบกวนรบกวนคนที่ยืนอยู่ตรงโซฟาค่ะเดี๋ยวชิดชิดเข้าวงตรงนี้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อะไรนะพี่
ทั้งหมดเลยนะคะทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนชิด
กูอายไว้เหี้ย
ชิดตรงนี้
สภาก็ยังไม่ขึ้นแต่เขาให้เรามาฟังอ่ะ
ทั้งหมดเลย
กูเขินไว้เหี้ย
ครับครับ
อยู่ไหมคะ
ทำไงพี่
ก็ฟังไว้ก็ฟังไปน้อง
ขออนุญาตค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้ค่ะ
ไปไปเลยเหรอโอเค
พี่พี่ขยับมาอีก
เออรบกวนดูไว้แล้วก็ เอ ที อาร์ นั่งเก้าอี้เลยครับ
ไม่ได้ครับตอนนี้
โอเคครับ เออ เอ ที อาร์ ครับนั่งเก้าอี้เลยครับ โอเวอร์ครับโอเวอร์ด้วย
ฮะ
โอเวอร์นั่งเก้าอี้เลย
ทำไมทำไมถึงต้องนั่งอ่ะเจ๊
เออเป็นคำสั่งของน้าครับ ของแก๊งใหญ่ก่อน
ชิบหายแล้ว
ถ้าด้านล่างแอบด้านบนว่างนะคะด้านบนว่างนะ
ยืนด้านบนได้นะคะ
ค่ะ
กูจะอุ้มไอ้โบ๊ทซะหน่อยเหี้ย
ตรงนี้ค่ะ
กูจะอุ้มไอ้โบ๊ท
เดี๋ยวค่อยแล้วกันไอ้ไอ้โบ๊ทเอาวะไอ้โบ๊ท
ไอ้โบ๊ทไอ้เหี้ยเหี้ยอุ้มผิดคนเลยสัตว์
ดูไว้ เอ็น ที อาร์ over ครับ มาตรงโซฟาเลยครับ ที่โซฟาเลยครับ
ทำไมต้องเป็น
เอ็น ที อาร์ มาตรงที่โซฟาเลยครับตรงนี้ครับ
ไม่โดน
โอเคครับ
โอ้โห โอ้โห
เขาอยู่ใกล้ชิดพี่หรือเปล่า
ไม่ไม่ได้อยู่นะครับแล้ว
เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย ไอ้บังบังจะจะจะอย่างนี้จริงดิ
เดี๋ยวหนูดูให้
โอเค อ่ะ ตามนั้นอ่ะ ไอ้แฟกอยู่ไหนแฟกแฟก
ยืนอยู่ขวานู่นนะ
ครับว่าไงพี่
หนุ่มจัดเลยแฟกไหวไหมเนี่ยดูดิกี่คนแล้ว
ก็ก็ได้อยู่มันก็มันเป็นห้องสคริปต์ด้วยแต่ได้แต่เกินแต่ได้นี่ไง
สคริปต์อะไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นแค่แม็กอย่างเดียวเรื่องเนี้ยมันรับได้มันรับได้ เสียงกระตุกใช่ไหม
เสียงกระตุก
เสียงกระตุกมันเป็นเพราะเสียงพี่ไม่ใช่เป็นห้องแอป
สวัสดีครับกิง
ครับสวัสดีครับ
ดูให้หน่อยเดี๋ยวข้างนอกเข้ามากันครบยังที่หน้ามึงบักแล้วแบบไอ้นี่เลยว่ะเหมือนแบบเหมือนสาหร่ายไหลไหลย้อยลงมา
เบานะสาวๆเยอะ
โอเคเดี๋ยวครับอ้วน
นะสวัสดีครับ
สรุปยังไงเนี่ยที่คุยกันไว้อ่ะ
ได้ก็อย่างนี้ก็แย่คำตอบนะไปนั่นล่ะ
อ๋อโอเคไอ้ยบางไอ้อ้วนนิสัยดีมากเลยนะรู้ป่ะ
มันเลี้ยงอ่าง
ดัดมาครับ
ไม่มันจะมันจะทำสนับเวลห้าให้กู
โอ้ยน้ามีอยู่แล้ว
ออกก็ออกก็ทิ้งเว้ย
คนเหลือเลยว่าอ้วนโอเวอร์ผมก็เป็นแก๊งที่เขายกว่ารวยที่สุดในเมืองจริง
โอ้โห
แต่วันนี้วันนี้วันนี้คุยกับอ้วน วันนี้คุยกับอ้วนอ้วนบอกอ้วนแบบว่า คือถามอ้วนว่าจะมีขาวกับดำอีกไหมอะไรเงี้ยอ้วนบอกว่าลายต่อไปก็รอดูแล้วกันครับ
ๆอุ๊ยตอนนี้ดูแล้วผมน่าจะผ่านการกีรังให้ได้ก่อนครับตอนเนี้ย
ไม่แต่ทำไมตอนนี้ผมเปิดกระเป๋ามันนี่จังเลยมันหาจังเลย
ลดหุ่นสิลดหุ่นสิ
ไม่ใช่
มันหยิบยากอย่างเงี้ยแหละ
มันน่วงอ่ะ
อ๋อโอเค
แปลก
โทษที
พี่ปกตินะ
ปกตินะ
ที่ผมคนเดียวเหรอวะเนี่ย
ปกติพี่
เห็นตู้เอทีอาร์บอกว่าเดี๋ยวเอาคืนนี่ แผลแรกมันขีดขีดกันไว้อ๋อขอโทษ
ตู้ไอ้ตู้ตู้บอกว่าไม่ยุ่งมึงอะโดนก่อนเลย มึงอะก่อนเลย
โทษโทษ
ยังครบยัง
ใกล้จะเสร็จแล้วครับข้างข้างบน
ข้างหน้าเสร็จยังอะเฮ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วขอสามนาที
นะครับ
ไปกูออกดิให้บัง
ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอกก็ให้เขามาขึ้นเรื่อยๆแล้วกัน แต่ขอให้มา
ตรงนี้มีแก๊งเอสอยู่ไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวคุยเรื่องแรกก่อนเลยนะครับผมเรื่อง
แก๊งอะไรนะคะ
สำหรับ
เอ็กซ์ครับ
แก๊งใหม่แก๊งแก๊งใหม่มาไหมแก๊งใหม่มาใช่ไหม
มาครับ
เดี๋ยวคุยเรื่องกล่องดำก่อนเลย
มาค่ะ
เอาไอ้โจไอ้ไฮเอามึงคุยเรื่องกล่องดำก่อนเลย ว่าตอนนี้ยังไง
กล่องด
อ่าได้ยินกันใช่ไหมครับ กระตุกไหมครับ
ได้ครับ ได้ยินครับ
โอเค เรื่องกล่องดำตอนนี้คือเอ่อเอ่อจะมีสิทธิ์ของแก๊งที่เป็นแก๊งใหม่นะครับ แก๊งใหม่นี่คือที่เข้ามาใหม่เลยนะครับ เราจะมีสิทธิ์ให้พวกท่านทั้งหมดแก๊งละหกร้อยกล่องนะครับ แก๊งละหกร้อยกล่อง ซึ่งในที่นี้เอ่อเอ่อเยียวยาก็มีเช่นกันครับ ซึ่งเอ่อเอาของเป็นแก๊ง whitelist ใหม่ก่อนแล้วกันครับ แก๊ง whitelist ใหม่กล่องจะอยู่ที่ราคาละอ่ากล่องละหนึ่งหมื่นสามนะครับ อาจจะดูแพงแต่ นี่คือราคาที่เรากำหนดขึ้นมา ถ้าท่านอยากได้ และมันมีของพิเศษข้างในในกล่องนั้นด้วยที่เพิ่งเพิ่มเข้าไป เพราะฉะนั้นก็มันอ่าน่าลุ้นน่าลองนะครับ กล่องละหมื่นสามสำหรับแก๊งใหม่โควต้าหกร้อยกล่องออกแก๊งนะครับ แล้วก็กล่องดำเยียวยาเนี่ย จะกล่องราคาละหนึ่งหมื่นหนึ่งนะครับ ต้องเอาเหรียญทองมาชน ตอนนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เหรียญทองมาชนกับกล่องละหนึ่งหมื่นหนึ่งนะครับ ก็ถ้ามีท่านใดมีสิทธิ์เยียวยาก็มาแจ้งกับสภาไว้นะครับ ประมาณนี้แหละ
โอเค ขอบคุณมากโจ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับผม ต่อจากนี้ถ้าเกิดว่ามีการทำผิดกฎข้อห้าม คือท่านดื้อไม่เชื่อฟังผม ผมจะส่งท่านเข้าไปโรงเรียนดัดสันดานนะครับผม ซึ่งมันจะกินเวลาชีวิตของพวกท่านเอง ความประพฤติของท่าน ท่านเป็นแก๊งใหญ่โคตรอภิมหาอำนาจหรืออะไรก็ตามเป็นพวกบ้าพลังยังไงก็ตาม ถ้าท่านไม่ฟังครูของท่าน ท่านถูกหักคะแนน ท่านจะถูกบทลงโทษเต็มจำนวนนะครับผม เบื้องต้นคือโรงเรียนจะช่วยให้ท่านรอดตัวดีนะ จะช่วยให้ท่านรอดจากบทลงโทษทางสภา กรณีท่านทำผิดร้ายแรงเกี่ยวกับข้อบังคับของสภา นะครับผมมันจะกินเวลาชีวิตพวกท่าน เพราะฉะนั้นอยากจะลองทำ
นั่งดิ
ผมเปิดโอกาสให้ท่านเลย อยากลองเล่น อยากลองผิดกฎได้เลยครับผม ก็เสียเวลานิดนึง เดือนหนึ่งกี่ชั่วโมงนะ
โรงเรียนโรงเรียนตัดสันดาน
เชิญเชิญอาจารย์ใหญ่ด้วยครับ อาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ครับ
มันไปไหนแล้วเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้
โอเค
ไปไหนแล้ว
ครับครับว่าใจครับ
อาจารย์ใหญ่อะเนี่ย
อ่าเรียนเชิญอาจารย์ใหญ่ครับ
บทลงโทษ
บอกเขาไปเลยครับ การประมงประเมินอยู่ที่อะไรเงื่อนไขคืออะไรอ้าวจัดไปครับ
อะไรนะให้ผมบอกเรื่องโรงเรียนเหรอ
ใช่ครับผมว่าเขาทำผิดกฎเขาต้องถูกส่งเข้าไปดัดสันดาน
ทับซิตี้ไอ้กุ้ง
เออโอเคอันนี้ได้ยินทุกคนเนาะอ๋อถ้าไอโรงเรียนเนี่ย ผมบอกก่อนนะใครทำผิดกฎเข้าเข้าเข้าส่งเข้ามาเนี่ย ผมบอกก่อนนะถ้ายิ่งผิดกฎมากกว่าเดิมนะโดนหนักยิ่งกว่าที่คุณจะได้รับบทโทษกับสภาอีกนะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าทำตัวตามกฎโรงเรียนแล้วก็ประพฤติตัวให้ดีขึ้นนะครับ ถ้ายังถ้า ถ้าผ่านของโรงเรียนไปได้แล้ว ผมมั่นใจว่าคุณจะกลายเป็นทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีได้ ได้สมศักดิ์ศรีเลยแหละ ประมาณนี้ โอเคนะครับนี่คือข้อแนะนำจากผม ขอให้สนุกกับการเข้าโรงเรียนดัดสันดานนะครับ
เห็นหน้าอาจารย์ใหญ่กูเซ็งเลย
ขอบคุณมากครับผม
อ๋อผมเตือนคุณเฉินเท่าหนาไว้ก่อนเองนะครับ ถ้าคุณ
อะไรครับคุณผมเนี่ยครับเนี่ย
ผมได้ยินเออผมเห็นรายชื่อคุณคนแรกเลยครับ จากเอ่อท่านประธานสภานะครับ เขาบอกเออคนบอกเขาบอกให้ดูแลคุณเป็นพิเศษเลยเขาบอกมานะ
เอาจริงๆดูมารยาทผมก็รู้นะครับ ผมไม่น่าต้องเข้าดัดสันดานแล้วนะครับ
จัดไม่ได้แล้วนะฮะ
เดี๋ยว
เฮียครับไม่ใช่งั้นครับเฮีย
อ๋อโทษทีครับน้องชาย
ผมอยากได้ยินคำว่าสุภาพบุรุษดูไว้อะครับ ต้องดูว่าทำได้หรือเปล่านะ
เอ้ยผมก็พูดไปทำไมตอนนี้มันเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรเหรอ มันไม่ใช่สุภาพบุรุษเหรอ มันเป็นอะไรงั้นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต้องต้องต้องดูก่อน ผมมั่นใจว่าผ่านโรงเรียนจะคุณจะกลายเป็นสุภาพบุรุษอย่างแน่นอน
โอเคครับ เงื่อนไขโรงเรียนก็มีเท่านี้นะครับผมมาเรื่องต่อไปเลย เรื่องสำคัญที่เรียกประชุมวันนี้ ผมมีทางเลือกให้ทั้งสองทาง เนื่องจากว่าผมประเมินแล้วว่า ทางหลังบ้านเขาบอกว่าไหวก็คือโอเค ไหว
ครับ
ทางเลือกที่หนึ่งผมจะฟังให้ดีนะ ผมจะเปิดสล็อตสำรองให้ท่านประมูลกัน อีกยี่สิบแต่เงื่อนไขคือท่านต้องขึ้นจำนวนครบสี่สิบคนก่อนถึงจะได้มีสิทธิ์ประมูลอีกยี่สิบสล็อตที่เหลือ รวมเป็นหกสิบแต่เงื่อนไขนี้สล็อตสำรองจะไม่มีสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องเวลาท่านเข้าร่วมการต่อสู้นะครับ คือตัวหลักมีสี่สิบถ้าจะสลับสำรองเข้าในกรณีไม่มีใครว่างหนึ่งแก๊งคอยหนึ่งแก๊งคอยเท่านั้น พอจบเนื้อเรื่องที่ท่านดำเนินอยู่แล้ว สลับกับอัตโนมัติทันที
ช่วง
เข้าใจไหมครับ
ครับ
โดยที่สล็อตสำรองสามารถส่งเงินให้แก๊งหลักของท่านได้ เงื่อนไขคือต้องมีชุดแก๊งสำรองขึ้นอีกชุดหนึ่งและสล็อตสำรองทั้งหมดไม่มีสิทธิ์ใช้ทรัพยากรจากสภานะครับ จนกว่าท่านจะได้รับการสลับตัวเข้าไปแทนผู้เล่นตัวจริง นี่คือที่หนึ่งช้อยที่สองเปิดหกสิบเลย ทุกอย่างของทางเลือกที่สองคือใช้ทรัพยากรสภาได้ทั้งหมดอยู่ร่วมกันเป็นแก๊งหกสิบชีวิต ไม่มีเกินกว่านี้แล้วประเทศแตกครับ ผมให้ท่านเลือกนะวันนี้ผมเลยอยากจะให้ท่าน ทำความเข้าใจกับสองทางเลือกที่ผมให้ท่านไปว่าอันไหนที่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของท่านและอันไหนที่เหมาะกับการใช้ชีวิตของท่านโดยรวมนะครับโดยรวมนะผมต้องการคะแนนเสียง เพราะเรื่องนี้ผม ขอไม่ตัดสินใจโดนด่าพอแล้ว นะครับ ผมให้เวลาท่าน ไปคุยกับแก๊งท่าน สองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งผมขอคำตอบส่งมาแค่คนเดียวพอที่สภานะครับผม นี่คือสามเรื่องที่คุยวันนี้ สองทุ่มครึ่งผมขอคำตอบที่นี่นะครับผม แล้ว อ้ออีกเรื่องหนึ่งครับโทษทีขออภัย สีรถอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะให้ท่านลงคะแนนเสียง ไอ้สีไหน จะสองสีจะสามสีจะเป็นงูแสงอาทิตย์ ท่านต้องเปลี่ยนสีรถตามแก๊งตามสีสูตรแก๊งท่าน แต่ผมไม่ตัดสินผมขอเป็นคะแนนเสียงแทนนะครับ สองเรื่องนะที่ท่านต้องให้คำตอบผมสองทุ่มครึ่งวันนี้เข้าใจใช่ไหมครับ
ครับคุณครู
ครับผมเดี๋ยวแยกย้ายเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับผมใครมีเรื่องกันอยู่โฮไว้ก่อนจนกว่าจะ ประกาศให้เริ่มได้นะครับผม
ครับ
ครับเชิญเลยครับเอารถเมล์ส่งเขา
เอ ว าย
ขอตัวแทนแค่คนเดียวนะครับผมสองทุ่มครึ่ง
จะมาใช่ไหมตัวแทนคนเดียวอ่ะ
ไอโจเราต้องเรียก
เอ ว าย เอ เอ แซมาเหรอ
เรียกแก๊งใหม่อยู่ครับ
เมียเรากันเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับแล้วนี้ถ้าคนเป็นสำรองอยู่แล้วต้องสำรองเพิ่มอีกไหมครับ
อะไรนะครับ
ถ้าคนเป็นสำรองอยู่แล้วต้องสับต้องสำรองเพิ่มอีกไหมครับ
มึงไม่ใช่สำรองมึงแค่สูญเสียความมั่นใจจากใครคนหนึ่งที่ทำร้ายมึงเว้ยมึงคือตัวจริงสำหรับพวกกูเสมอเข้าใจไหมน้อง
เออ
เราถามเขาก่อนไหม
ไม่
มีอยู่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวมึงเคลียร์
รู้เรื่องครับพี่
แม่
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
โนล่าโนล่า
พี่เกียวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ morning จ้า morning
ในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ ไทก้าเดินมากูเห็นมึงสับตีนแต่ขณะที่กูกำลังชิวมันตอนกูเทลีนแดกกูกำมาพันดีขณะที่พวกมึงยีนแปลกกูรัวหมัดไปพันทีกูรับประกันว่ามีแตกและถ้าอยู่ในถิ่นกูมึงอย่าได้พลาดมาเจอกันล็อกกี้ skill มึงยังกระจอกมึงอย่าได้คิดจะเข้ามาน็อกพี่ก็พอใน someday เสียไม่ได้พวกกูเหมาหมดกูจับมึงมัดกระโตลาดน้ำมันและก็เผาโซนมึงอยู่ดีๆไม่ชอบกูเห็นมึงห้าวกันจังถ้าหากว่าพวกมึงปากปลอดเดี๋ยวเจอสนับของอังนังอะกูเชื่อในไม้จีว่าถูกเสมอไม่มีผิดและพวกกูตีมึงจนหงอยที่ยังไม่ถอยกูตี